สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการละเลยไม่ดำเนินการปรับพื้นถนนบริเวณที่มีการซ่อมบำรุงทางรถไฟจนเป็นเหตุให้มีผู้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มถึงแก่ความตายกันค่ะ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละอพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อผ 128/2565 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดต่อบุคคลภายนอกนะคะ แล้วก็เป็นการกำหนดค่าสินไหมทดแทน กรณีผู้เสียหายมีส่วนผิดค่ะ โดยการที่ผู้ตายใช้เส้นทางที่เกิดเหตุอยู่เป็นประจำนะคะ และเป็นระยะเวลากว่า 10 ปี ย่อมทราบว่าบริเวณที่เกิดเหตุกำลังดำเนินการซ่อมบำรุง และพื้นถนนไม่เรียบ อีกทั้งผู้ตายยังไม่สวมหมวกกันน็อก การเสียชีวิตจึงเป็นผลมาจากความประมาทของผู้ตายรวมอยู่ด้วย และผู้ตายมีส่วนผิดอยู่มาก จึงควรหักออกจากค่าสินไหมทดแทน 2 ใน 3 ส่วนนะคะ
ในกรณีที่ผู้เสียหายเองนะคะก็มีส่วนผิดอยู่ด้วยนะคะ ทางนี้เนี่ยศาลเนี่ยได้นำข้อกฎหมายข้อใดมาใช้ในคดีนี้บ้างคะ
ค่ะในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีนะคะ 1. ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 223 มาตรา 420 มาตรา 438 มาตรา 442 มาตรา 443 มาตรา 1461 วรรค 2 มาตรา 1563 มาตรา 1564 วรรค 1 มาตรา 1629 และมาตรา 1649 วรรค 2 นะคะ ประกอบกับระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ว่าด้วยการพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2543 ข้อ 101 วรรค 2 ค่ะ ซึ่งคดีนี้นะคะ ข้อเท็จจริงปรากฏว่า นางนอได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพัก ไปตามถนนซอยสมิตโยธิน ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เมื่อถึงบริเวณจุดตัดกับทางรถไฟ ซึ่งเป็นบริเวณที่การรถไฟแห่งประเทศไทยผู้ถูกฟ้องคดี กำลังทำการซ่อมบำรุงทางรถไฟ รถจักรยานยนต์ที่นางนอได้ขับขี่มา ประสบอุบัติเหตุล้มลง ทำให้นางนอได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า ถนนบริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งมีการซ่อมบำรุงทางรถไฟอยู่นั้น มีลักษณะเป็นหลุม หรือร่องรางรถไฟ ไม่มีเส้นแบ่งช่องจราจร หินคลุกบริเวณชิดขอบรางรถไฟ มีการยุบตัว โดยพื้นผิวบริเวณที่ติดกับสันรางรถไฟ อยู่ในระดับต่ำกว่าสันรางรถไฟ ซึ่งผู้ถูกฟ้องคดีทราบอยู่แล้วว่า ถนนบริเวณดังกล่าว ซึ่งเป็นหินคลุก อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุแก่ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้ ผู้ถูกฟ้องคดีจึงควรต้องดำเนินการปรับพื้นถนนบริเวณดังกล่าว ให้มีความพร้อมสำหรับการใช้งานได้โดยสะดวก และเป็นไปเพื่อความปลอดภัยสำหรับประชาชนที่ต้องขับขี่รถผ่านถนนบริเวณดังกล่าว มากกว่าที่เป็นอยู่ หรือดำเนินการติดตั้ง หรือวางสัญญาณเตือนโดยระบุระยะทางที่มีการซ่อมบำรุงทางรถไฟดังกล่าว เพื่อเตือนให้ผู้ใช้เส้นทาง ลดความเร็ว และเตรียมความพร้อม ซึ่งมาตรการดังกล่าวสามารถกระทำได้ โดยไม่ยุ่งยากหรือพ้นวิสัยที่ผู้ถูกฟ้องคดีจะดำเนินการได้ ตามในมาตรา 9 วงเล็บ 4 และมาตรา 38 แห่งพระราชบัญญัติการรถไฟแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2494 อย่างไรก็ตาม แม้ไม่อาจรับฟังข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติได้ว่า มีการจัดทำป้ายสัญญาณหรือเครื่องหมายแจ้งเตือนหรือไม่ แต่การที่ผู้ถูกฟ้องคดีทราบอยู่แล้วว่า ในขณะเกิดเหตุพื้นผิวถนนบริเวณที่เกิดเหตุ อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุแก่ประชาชนที่สัญจรผ่านถนนบริเวณดังกล่าวได้ แต่ไม่ดำเนินการปรับพื้นถนนบริเวณดังกล่าว ให้มีความพร้อมสำหรับการใช้งานได้โดยสะดวก ซึ่งเป็นไปเพื่อความปลอดภัยสำหรับประชาชนที่ต้องขับขี่รถผ่านถนนบริเวณดังกล่าว ก็ถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติแล้ว เมื่อการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติของผู้ถูกฟ้องคดีดังกล่าว เป็นเหตุให้นางนอประสบอุบัติเหตุจนถึงแก่ความตาย จึงเป็นการกระทำละเมิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ผู้ถูกฟ้องคดีจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมของนางนอ
กรณีดังกล่าวศาลปกครองสูงสุดนะคะพิจารณาแล้วเนี่ยมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
ค่ะซึ่งศาลปกครองสูงสุดนะคะท่านได้พิจารณาแล้วนะคะก็เห็นว่าข้อเท็จจริงปรากฏว่านางนอได้ใช้เส้นทางดังกล่าวเป็นประจำและเป็นระยะเวลากว่า10ปีนางนอจึงย่อมทราบว่าบริเวณที่เกิดเหตุกำลังดำเนินการซ่อมบำรุงทางรถไฟและย่อมรู้ถึงสภาพของพื้นถนนในบริเวณดังกล่าวเป็นอย่างดีว่าบริเวณใดที่มีพื้นถนนไม่เรียบและย่อมต้องทราบว่าพื้นถนนที่ติดกับสันรางรถไฟจะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าสันรางรถไฟ นอกจากนั้นยังปรากฏข้อเท็จจริงว่าขณะเกิดเหตุนางนอได้ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่ได้สวมหมวกที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะเพื่อป้องกันอันตรายในการขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งหากนางนอได้สวมใส่หมวกนิรภัยตามที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วย่อมลดความรุนแรงที่เกิดจากอุบัติเหตุได้และไม่น่าจะเกิดเหตุร้ายแรงจนถึงขนาดเสียชีวิตดังกล่าวการเสียชีวิตของนางนอจึงเป็นผลมาจากความประมาทของนางนอรวมอยู่ด้วย จึงเป็นกรณีที่นางนอผู้ตายมีส่วนประมาทเลินเล่อหรือส่วนผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่มากจึงเห็นควรนำพฤติการในส่วนนี้ของนางนอมาคำนวณหักออกจากค่าสินไหมทดแทนที่ผู้ฟ้องคดีจะต้องรับผิดใช้ให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง4จำนวน2ใน3ส่วนตามในมาตรา 442 ประกอบกับมาตรา 223 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเมื่อข้อเท็จจริงนะคะปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง4เป็นทายาทโดยธรรมและเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกของนางนอตามมาตรา 1629 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ผู้ฟ้องคดีทั้ง4ย่อมมีหน้าที่ในการจัดการทำศพตามมาตรา 1649 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายเดียวกัน ผู้ฟ้องคดีทั้ง4จึงย่อมมีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนในส่วนของค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นผู้ฟ้องคดีทั้ง4ได้เรียกค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าปลงศพซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจศพนางนอจำนวน7วันเป็นเงินจำนวน 792,000 บาทโดยไม่มีเอกสารหลักฐานแสดงค่าใช้จ่ายตามที่กล่าวอ้างมีเพียงการชี้แจงรายละเอียดของค่าใช้จ่ายต่างๆเท่านั้นเมื่อพิจารณาถึงสภาพทางสังคมและครอบครัวของผู้ฟ้องคดีทั้ง4แล้วการที่ศาลปกครองชั้นต้นกำหนดค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้วันละ 50,000 บาท จำนวน7วันรวมเป็นเงินจำนวน 350,000 บาทจึงสูงเกินส่วน เห็นควรกำหนดค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้วันละ 30,000 บาทจำนวน7วันรวมเป็นเงินจำนวน 210,000 บาท สำหรับค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นนั้น เมื่อพิจารณาค่าเดินทางไปกลับระหว่างจังหวัดชลบุรีกับจังหวัดอุดรธานีของผู้ฟ้องคดีที่ 2 และค่าเดินทางไปกลับระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดอุดรธานีของผู้ฟ้องคดีที่ 3 รวมทั้งค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุแล้ว เห็นว่าค่าใช้จ่ายดังกล่าวถือเป็นค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นที่ผู้ถูกฟ้องคดีต้องรับผิดชอบชดใช้ตามที่จ่ายจริง ซึ่งแม้ผู้ฟ้องคดีที่ 2 และผู้ฟ้องคดีที่ 3 จะไม่ได้แสดงเอกสารหลักฐานประกอบก็ตาม แต่เมื่อพิจารณาระยะทางระหว่างจังหวัดชลบุรีกับจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีระยะทางประมาณ 645 กิโลเมตร และระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีระยะทางประมาณ 564 กิโลเมตร โดยคำนวณค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เฉลี่ยกิโลเมตรละประมาณ 2 บาท และค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุ เป็นเงินจำนวน 3,000 บาท ก็เป็นจำนวนเงินพอสมควร จึงเชื่อได้ว่าค่าใช้จ่ายดังกล่าวเป็นค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริง การที่ศาลปกครองชั้นต้น กำหนดค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้ รวมเป็นเงินจำนวน 7,500 บาท จึงเหมาะสมและเป็นธรรมแล้ว ส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นได้แก่ ค่าขาดรายได้ของผู้ฟ้องคดีที่ 1 ผู้ฟ้องคดีที่ 2 และผู้ฟ้องคดีที่ 3 ขณะจัดงานศพนางนอ ค่าที่พักญาติที่มาร่วมงานศพ และดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบที่นำมาใช้จ่ายในงานศพนั้นเห็นว่า ค่าใช้จ่ายดังกล่าวมิได้เป็นผลโดยตรงจากการกระทำละเมิดของผู้ถูกฟ้องคดี ศาลจึงไม่อาจกำหนดค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้ให้ได้สำหรับกรณีที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 มีคำขอให้ศาลกำหนดค่าเสียหายทางจิตใจที่ต้องสูญเสียมารดาจนทำให้เจ็บป่วย และจำเป็นจะต้องทำการรักษาตัว ค่าเดินทางและค่ารักษาพยาบาลของผู้ฟ้องคดีที่ 1 ผู้ฟ้องคดีที่ 2 และผู้ฟ้องคดีที่ 3 เป็นเงินจำนวน 1 ล้านบาทนั้น เห็นว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีละเลยต่อหน้าที่เป็นเหตุให้นางนอถึงแก่ความตายนั้น เป็นการกระทำละเมิดต่อชีวิตของนางนอเท่านั้น มิใช่การกระทำละเมิดต่อชีวิต ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิ์ของผู้ฟ้องคดีที่ 1 ผู้ฟ้องคดีที่ 2 และผู้ฟ้องคดีที่ 3 ซึ่งเป็นทายาทของนางนอแต่อย่างใด ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ผู้ฟ้องคดีที่ 2 และผู้ฟ้องคดีที่ 3 จึงชอบที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้เฉพาะกรณีที่บัญญัติไว้ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 443 และมาตรา 445 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อันได้แก่ ค่าปลงศพ ค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอื่น ค่ารักษาพยาบาลก่อนตาย ค่าขาดประโยชน์ ทำมาหาได้ก่อนตาย ค่าขาดไร้อุปการะ และค่าขาดแรงงานเท่านั้น ส่วนค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินนั้น เมื่อพิจารณามาตรา 446 วรรคหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จะเห็นได้ว่าผู้ที่มีสิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่น อันไม่ใช่ตัวเงิน คือผู้ที่ถูกกระทำละเมิดต่อร่างกาย อนามัย เสรีภาพ หรือหญิงผู้ต้องเสียหายเพราะผู้ใดทำผิดอาญา อันเป็นธุระศีลธรรมแก่ตนเท่านั้น ทายาทของผู้ถูกกระทำละเมิดจนถึงแก่ความตาย หาได้มีสิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนความเสียหายอย่างอื่น อันไม่ใช่ตัวเงินแต่อย่างใด ศาลจึงไม่อาจกำหนดค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าเสียหายทางจิตใจ ให้แก่ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ผู้ฟ้องคดีที่ 2 และผู้ฟ้องคดีที่ 3 ตามคำขอได้สำหรับค่าสูญเสียโอกาสที่จะทำมาหารายได้ของนางนอ เป็นระยะเวลา 10 ปีนั้น เห็นว่าเป็นรายได้ในอนาคตที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 คาดหมายว่านางนอจะได้รับหากยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งไม่มีสิ่งใดที่จะยืนยันได้อย่างแน่นอนว่า หากนางนอยังมีชีวิตอยู่ จะมีรายได้จากการทำตาข่ายเป็นเงินจำนวนตามที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 กล่าวอ้าง ศาลจึงไม่อาจกำหนดคำบังคับในส่วนนี้ให้ได้ เมื่อได้พิจารณามาแล้วข้างต้นว่า ผู้ถูกฟ้องคดีต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 รวมเป็นเงินจำนวน 217,500 บาท แต่โดยที่นางนอผู้ตายมีส่วนประมาทเลินเล่อหรือส่วนผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย เมื่อพิจารณาจากพฤติการของผู้ถูกฟ้องคดี และความร้ายแรงแห่งละเมิด ประกอบกับพฤติการและการกระทำของนางนอ ตามมาตรา 442 ประกอบมาตรา 223 วรรคหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เห็นควรนำส่วนความประมาทหรือความผิดของนางนอ มาหักออกจากความรับผิดของผู้ถูกฟ้องคดีจำนวน 2 ใน 3 ส่วน ของค่าสินไหมทดแทนที่ผู้ถูกฟ้องคดีต้องรับผิด คงเหลือค่าสินไหมทดแทนที่ผู้ถูกฟ้องคดีต้องรับผิดชดใช้ให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 เป็นเงินจำนวน 72,500 บาท ส่วนที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 มีคำขอในชั้นอุทธรณ์คำพิพากษาให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนพร้อมดอกเบี้ย นับแต่วันกระทำละเมิดจนกว่าจะชำระเสร็จนั้น เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าในการพิจารณาคดีนี้ของศาลปกครองชั้นต้น ไม่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 ได้มีคำขอท้ายคำฟ้อง หรือคำฟ้องเพิ่มเติมขอให้ศาลกำหนดคำบังคับให้แก่ผู้ถูกฟ้องคดี ไม่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 ได้มีคำขอท้ายคำฟ้อง หรือคำฟ้องเพิ่มเติมขอให้ศาลกำหนดคำบังคับให้ผู้ถูกฟ้องคดีชำระดอกเบี้ย นับแต่วันกระทำละเมิดจนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 แต่อย่างใด การที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 มีคำขอดังกล่าวในชั้นอุทธรณ์จึงเป็นข้อที่ไม่ได้ว่ากล่าวกันมาแล้วโดยชอบในศาลปกครองชั้นต้น อีกทั้งมิใช่ปัญหาอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน หรือปัญหาเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 จะยกปัญหาข้อนั้นขึ้นกล่าวในคำอุทธรณ์ได้ จึงเป็นอุทธรณ์ต้องห้ามตามข้อ 101 แห่งระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2543
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออนะคะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษค่ะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550 ถึง 59 และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ